ณ ป้ายรถเมล์แห่ง เฮ้ยเอาเงินมานี่เอาเงินมานี่ฉันจะเอาไป เออนี่ยังไม่พ้นบ่ายสองเลยนะจะทำอะไรน่ะ โอ้แม่เจ้านี่ฉันถืออะไรอยู่นั่น โคมาแล้วมาแล้วอยู่บนฟ้านะเซ่มันบินเล่ร่อนอยู่อ่ะ โอ้ มาช่วยก่อนช่วยก่อน จะทำอะไรผมนะครับพี่ สวัสดีครับอยู่ผมที่รายการนี้อีกแล้วนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้คือพนักงานออฟฟิศที่มาปล้นพนักงานเดียวกันนะครับถามอะไรครับ รู้สึกแปลกๆเหรอ แล้วมาทำอะไรที่นี่ตั้งแต่บ่ายโมง ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ หวังว่าเขาจะรู้แล้วว่าคุณเป็นคนผิดจะมีอะไรสั่งเสียคุณเตยไหมครับ แล้วผมขอคุยกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายหน่อยได้ไหมครับ โอเคได้เลยกำลังติดต่อยังสายกับคุณแม่ของคุณนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลคุณแม่จะพูดอะไรกับลูกชายไหม แม่ครับคือว่าผมอยากจะอุ๊ยผมว่าหมดเวลาแล้วงั้นผมขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ อ๋อเดี๋ยว นี่สุดชีวิตนี่สุดชีวิต ฉันเกลียดที่จะทำแบบนี้ทุกๆบ่ายโมงเลย ไม่เป็นไรหรอก อีก3 ชั่วโมงก็ได้แล้วฉันไป ร้านไก่ลุงนายก่อนนะจะเอาอะไรไหม เอโยนี่ยังไม่พ้นบ่ายโมงเลยนะ ไป4 โมงเย็นเถอะไหม จะไป ซื้อไก่เฉยๆงั้น หยิบสกินทองมาหน่อย ลุงครับลุงครับผมขอสะโพก2ข้าวเหนียว4เหมือนเดิมเลยนะครับ เร็วดีนี่นึกว่ามา4 โมงเย็นเหมือนเดิมซะอีก ฮ่าฮ่าผมจะมากินรวมยอดเลยอ่ะ สีเอ้ยช่วยหยิบข้าวเหนียวสีให้หนูนายหน่อย ฉันอยากจะให้นาย ทำเองสิ ฮะ อ๋อเมื่อกี้ว่าไงนะ